นี้ลำดับที่ เก้าสิบสาม ลูกค้ากับเพื่อนข้าวลานประมูลมาคันนี้ค่ะ กับ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที Premium รถคันนี้เป็นเบสมีค่ะ รถปี ยี่สิบเจ็ด ปี ยี่สิบ เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ คันนี้นะคะ สองพันสี่ร้อยซีซีลูกค้าตรวจสอบเนวิไม่ได้ไม่รับผิดชอบเนวิทุกกรณีมี เค เอ และออโต้เซอร์คพัทด้วย มาชมก่อนค่ะ รับได้เปิดราคาได้ราคาเปิดประมูล หกแสนสองหมื่น บาท
หกแสนสองหมื
หกแส่นสอง
น
ราคานี้หน้าร้านค่ะรับไหมคะออนไลน์มีไหม
อาเรนเชิญเลยนะคะ
กดได้เลยค่ะ ปุ่มเดิมได้เลยออนไลน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ เปิดราคามาแล้วสับอีกได้ได้มากกว่าเชิญได้หกแสนสองบาทราคาตอนนี้ออนไลน์นะสต่อยกแรกแข่งขันราคาได้เชิญค่ะหกแสนสองบาทราคาตอนนี้สองไม้สองพันราคาเปลี่ยนหกแสนสองหมื่นสองพันหกแสนสองหมื่นสองพันนับหนึ่งหกแสนสองหมื่นสองพันนับสองสี่พันออนไลน์สอบกดได้เลยลูกค้าไม่ต้องรอนะจะไม่ได้พลาดโอกาสในการซื้อนะคะหกแสนสองหมื่นพันสอบอีกได้ค่ะหกแสนสองหมื่นหกพันหกแสนสองหมื่นหกพันนับหนึ่งหกแสนสองหมื่นหกพันนับสองหกแสนสองหมื่นพันบาทแปดพันราคาสู้อีกไหมไหมคะหกแสนสองหมื่นแปดพันหกแสนสองหมื่นแปดพันนับหนึ่งหกแสนสองหมื่นแปดพันนับสองหกแสนสองหมื่นแปดพันบาทออนไลน์นะคะสามศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดซื้อต่ออีกไหมไหมได้มากกว่ากดได้เลยนะคะหกแสนสองหมื่นแปดพันบาทราคานี้ที่ออนไลน์หกแสนสองหมื่นแปดพันบาทที่ออนไลน์ค่ะ
นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง
นับ สามไปค่ะ
ตรงขายค่ะ หกแสนสองหมื่นแปดพัน บาทออนไลน์ สามศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด สามศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด ชนะการประมูล หกแสนสองหมื่นแปดพัน บาทขอบคุณออนไลน์นะคะ มาเลยค่ะลูกค้าจัดชมต่อได้เลย